คนไหน
เสื้อสวยไหมคะ
เหมาะสำหรับการมาลุยดินด้วย
หันหลังมา
นี่
ตอนฉลองหันหลังใส่ฉลอง
สวัสดีครับการสวัสดีครับ สุดยอดเลย ลุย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  มาแล้ว Dirt Experience สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวเราไปลุยงาน Dirt Experience สองพันยี่สิบห้า ขอนแก่นกัน ก่อนจะไปลุยต้องกินข้าวก่อน ไม่ต้องถามว่าข้าวอะไรนะ เหนียวไก่
คนที่ไม่เคยขี่เยอะเลยฮะวันนี้ ไม่เคยสัมผัส
เดี๋ยวจะดูทีละคนแล้วก็กลับมาแค่
สไลด์สะโพกมาด้านหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะกดล้อหน้าไว้
สองหนึ่งลุย
มันครับมัน
มันไหมครับ
ครับมัน
นอนตากแอร์อยู่บ้านดีๆ
ผม
เก็บไปแล้วหนึ่งแต้มครับ
ล้มไปหนึ่งดอกครับ
Thunder rumbles distant, dark clouds loom.
ได้ยินข่าวว่าจะถอนตัวเหรอครับวันนี้
มาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป
ใช่
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยครับจำไว้นะครับเขาจะพาผมไปเที่ยวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ใครครับ
บอกไม่ได้ผมไม่ผมบอกไม่ได้
ขอพี่มีความสุขครับ
ผมบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเอ้า
Charging to fray,
อ้าว เติมเติม
ได้พออยู่ได้
พอไหวบอกว่าไหว พอหันหลังให้บอกอยากกลับบ้าน นี่แม่เขาตีครับรอชีวิตไปแล้วกินก่อนครับแป๊บนึง
Bullets rain, yet we stand strong.
For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face coming wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land. Fight last breath across the sand. Battle rages, will never yield. March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame. Grip weapons tight.